สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่นี่กับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงสวนผักค่ะพี่น้องจ้าที่เพิ่นนั่นเขาเรียกปลูกอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้องเนาะที่เพิ่นอันมีโฟมมีหยังนำอะนะเบิ่งแน่งามคักจ้ะมามาเบิงน้ำสาวแม่นี่เลยค่ะ งามค่ะพี่น้องจ้า อันนี้น่าสิแมนผักกวางตุ้งหรือเปล่าไม่รู้นะกวางตุ้ง นี่หนูบอกพริก พริกงาม นี่แต่งามๆนี่เนี่ยผักกาด ผักสลัดพี่น้องจ้าหุ่นเพิ่นกำลังบ่งเนาะ งามคักงามแน่พี่น้องจ้า ไปพี่น้องเข้ายางไปบึงมาค่ะ โอ้โห โคตรสวยเลย โคตร โอ้หมักเชอรี่ พี่น้อง ดูดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งหมักเชอรี่มีหน่วยเดียว ไหนล่ะ <laughs> ไหนไหน โอ้ยนั่นเด่นั่นเด่นั่นเด่ มีหน่วยหนึ่งพี่น้องจ้าหมักเชอรี่ป้าด บ่เคยเห็นหมักเชอรี่ เห็นแต่อันบ่เคยเห็นต้นเนาะพี่น้องเนาะ ป้าด เบิ่งทางใต้ โพดโพโพดโพ อือหือทุกคนผักหอมปี งามคักจ้ะ ผักสลัดเนาะค่ะเนาะ วันนี้เมนี่นะคะ อันภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอุ้ยบักพริก อย่างดกเลย อย่างดกเลยค่ะ ดกคัก พี่น้องจ้าอันนี้เพิ่นกำลังบ่งเนาะ อันนี้ข้างในนี้น่าจะเป็นเมลอน ป้างามผุดงามหว่า เป็นแต่เอาไปปลูก นี่พี่น้อง มาจ้ะโอ้ยจะมันเพิ่นบ่อึด ข้างใน สวนเมลอนพี่น้องจ้านี่นี่นี่มาเบิงมาเบิง มาเบิงมาเบิงพี่น้องมาเบิง เบิง เมลอนพี่น้องจ้า โอ้ย แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย อันมีนี่กับปวงผ้ามาเบิงงามเด็ด <laughs> ยางบอกผู้เดียวได้บาทนี่ อยากพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงไหมจ๊ะ จะเป็นงาม พี่น้องเอ้ยอย่างสวยเลย เบิงพี่น้องนี่ละมินี่สิมาซื้อผักบงนี่ละ อันนี้แม่นต้นอีหยังนอ เบิง งามบ่จ้ะ บาด สีกรอบเป็นกินกับตับบักฮุงเนาะ มันอัน เพิ่นเฮ็ดดีดีเนาะโอ้ทางนี้งามคักละพี่น้อง ตาสะอ่อนบ่จ้ะ โอ้ยเมียวเมียว มีเหมียวด้วยนั่นไง อืม อันนี้อะไร เลมอน นี่เหรอต้นเลมอน อ๋อพี่น้องจ้าเลมอนไทยพะนะ พี่น้องเบิง อืม เพิ่นปลูกได้คัก มาชม เลมอนไทยอันนี้กำลังจะปลูกถั่วใช่ไหม กำลังสิปลูกถั่วพี่น้อง สวนเพิ่นสวนอันมูอันแม่มูลูกไส้แม่นี่นะจ๊ะ งาม อันนี้ก็สิเป็นสวนยาง อยากอยากเข้าไปถ่ายจังเลยเนาะ เข้าไปได้เหรอ ฮะ บอกหรือยังเนี่ย
บอกแล้วเมื่อกี้
เขาปิดไง โอ้พี่น้องจ้า สิเข้ามาสวนเมลอนพี่น้อง พี่น้องจ้า เมลอนนะคะทุกคนเบิ้งพี่น้องจ้า โอ้ยเมสะอ่อน เบิ้งเบิ้ง สวนมูอันลูกแฟนเมนี่พี่น้องจ้า เอ้ย <laughs> แม่แม่ของอันมูลูกพะนะ เว้าพิษเมื่อกี้นี่อือพี่น้องจ้า เบิ้ง สวนเมลอน อย่างสวยเลยพี่น้อง มึง โอ้ย กำลังสิสุกมันกำลังจะสุกนั่นเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกคุณพี่น้อง นี่ ดูลูกนี้ทุกคน นี่ นั่น บึง พี่น้องจ๋า งามบัว อุ้ยสะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กำลังจะสุกแน่เลยนะ อันเนี้ยฝั่งเนี้ย ลูกเนี้ย ลายดิจ้ะ จ้าพี่น้องเห็นบ่คะ เมนี่นั่งทายด้วยค่ะนี่เพื่อสิให้เห็นหน่วย หมักเมลอนพี่น้องจ้า นี่ เอาแบบนี้นะคะทุกคน เมนี่นั่งทายด้วยค่ะเพราะว่าถ้ายืนทายมันสิบ่เห็นหน่วยหมักเมลอนพี่น้องจ้า อันนี้เพิ่นเป็นสวนอะไรนะผักปลอดสารพิษ เอ้ยสารพิษ <laughs> ผักปลอดสารพิษพิษ <laughs> original <laughs> ออร์แกนิก <laughs> โอ้ยหากูหัวไปเลย <laughs> สาดแต่ยังเว้าพี่น้องเว้าก็บ่เป็นโอ้ยจังนี่ล่ะเนาะเขาว่าพ่นปึก ปึกคักปึก <laughs> นี่นี่เห็นบ่จ้ะหน่วยหน่อยหน่วยหยังเนาะเอาซ้ำนี่เดี๋ยวไปเบิ่งสวนสตรอเบอรี่เพิ่นกำลังปลูกกันจ้า พี่น้องจ้านี่เด้ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะเพิ่นหัวก็เอามาปลูก นี่นี่ ต้นสตรอเบอรี่แต่ว่าบ่ทันได้มีหน่วยเด้อค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเมลอนหรือเปล่า ต้นเมลอน แน่ๆเบิ่งพี่น้อง อันนี้เบี้ยเบี้ยมันเนาะ นี่จ้ะนี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวมินี่กะสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ดอกจ้าเวลาวันหยุดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะเอาบรรยากาศนะคะอ่าสวนผักออร์แกนิกนะคะเอ่อปลอดสารพิษนะคะตอนนั้นนะเว้าพิษพี่น้องจ้าจะเป็นปึกหลายเมนี่ก็ได้ <laughs> คนเรียนมาหน่อยมันจังสี่ละจ้ะอันนี้ละตัวตนของเมนี่ค่ะโง่บ่มีผู้ใดเกินพี่น้องจ้าจ้าจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย